สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผม ไร่ซาไกแล็บครับ มื้อนี้นะครับ ผมพามาชมมันสำปะหลังครับ ที่อยู่ข้างหลังผมนี่ อายุ 9 เดือนนะครับเนี่ย อายุ 9 เดือนนะครับ ผมบ่ทันขุดออกเพราะว่าตอนนี้ราคานี่รู้สึกว่าบ่ดีเลยครับ ราคาบาท 60 ครับ บ้านผมเดี๋ยวนี้บาท 60 นะครับ ผมก็เลยปล่อยไว้จังซี่แหละครับเนี่ย มันที่เห็นอยู่นี่เป็นมันแบบผมเอาบักจกก้นขุดเอานะครับ พอดีร่องที่ผมปลูกนี่เป็นระหว่างร่องมันว่างนะครับ ทางหลังเฮานี่ พอดีผมปลูกไม้ป่านะครับนี่ เห็นปะครับ ผมปลูกต้นยาง ปลูกต้นกุงนะครับ ปลูกต้นสะแบงสิครับ มานี่ช่องกลางสิครับเนี่ย ช่วงกลางๆ สิมันว่างนะครับ ประมาณ 4 ถึง 5 เมตรนะครับ ผมก็เอามันนะครับ มาปลูกนะครับ เอาบักจกก้นเอา แล้วก็มาปลูกสิครับ เห็นบ่ ก้นเป็นร่องจักหน่อยนะครับ แล้วก็มาปลูกเนี่ย ตอนนี้ต้นท่วมหัวผมแล้วครับ ใหญ่ขนาดเลยครับเนี่ย เดี๋ยวสิพาไปชมครับผม นี่แหละครับ มันสำปะหลังนะครับ ผมเอาบักจกนี่ก้นปลูกนะครับ มันเป็นร่อง ระหว่างร่องของไม้ป่านะครับ ฝั่งซ้ายขวาสิมีไม้ป่า แต่ว่าอยู่กลางๆ ก็ยังมีไม้ผล มีบักม่วง มีบักมี่จังซี่ครับ แล้วช่องว่างจังซี่ ผมก็เอาบักจกก้นปลูกมันไว้ไหมครับเนี่ย สาเหตุที่ได้มาปลูกนี่ก็พันธุ์มันเฮามันเหลือนะครับ เหลือหลายแล้วก็เสียดายนะครับ ยำใส่สอบไว้เรียบร้อย คิดพ้อยามหายากนะครับ ก้นปลูกก็เลยว่าเอามาก้นปลูกไว้นะครับ เห็นบ่ครับ ตอนนี้นี่ควัดเบิ่งหัวนี่ก็ใหญ่เติบแล้วเด้ครับ ส่ำแขนส่ำหยังเลย มัน 9 เดือนแล้วเด้ครับ นี่ มัน 9 เดือนแล้ว บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังครับ แต่ว่าฉีดทางใบ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยหยังเลยล่ะครับ นี่ ก้นปลูกไว้จังซี่ เพื่อว่าหายามเฮาสิปลูกแล้วเฮาบ่มีพันธุ์นะครับ เพื่อสิได้เอาไปเป็นพันธุ์พร้อมนะครับนี่ เห็นบ่ครับ ยาวใหญ่คักขนาดเลยนะครับ นี่ เบิ่งดูครับ ต้นมันพุ้นน่ะ สูงฮอด 3 เมตรพุ้นไหมครับ พุ้นน่ะ นี่แหละครับ พื้นที่ว่างๆ สามารถปลูกได้ แล้วหม่องนี้ก็มันก็โนนดี มันสูงนะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นร่องอยู่แล้วนะครับ นี่ เห็นบ่ครับ เนี่ย ผมปลูกไว้ถี่พร้อมเลยครับ เพราะว่าพันธุ์มันหลายเนาะ เฮาก็อาศัยว่าเฮาบ่ได้อ่านว่าสิปลูกเอาหัว เฮาอ่านว่าสิปลูกเอาไว้เฮ็ดพันธุ์นะครับ เฮาก็เลยปลูกถี่เลย ถี่เติบพุ้นละครับ แค่ 20 เซนแล้ว 20 เซน 30 เซนแล้วครับ ปลูกอะ เนี่ย เห็นบ่ครับ ร่องนี้สิเป็นต้นไม้นี่ เบิ่งดูครับ แต่ละร่อง บ่แม่นธรรมดาเลยครับ เนี่ยครับ พื้นที่ว่างๆ เฮาปลูกป่าเนี่ย เฮาก็สามารถเอามันมาปลูกใส่ได้ครับ เพราะว่าต้นไม้เฮาน้อยอยู่นะครับเนี่ย ต้นไม้นี่ ไม้ป่าเนี่ย ไม้แดง ไม้กุงเนี่ยครับ อายุแค่ปีกว่าๆ เองครับ หม่องเนี่ย ปีกว่าเนี่ยนะครับ ปี 5-6 เดือนครับผม นี่แหละครับ มื้อนี้ผมก็เลยมารีวิวให้เบิ่งว่าปลูกถิ่มๆ ไว้นะครับ ก็งามคือกันล่ะครับ เนี่ย ก็งามคือกันนะครับ หัวก็ใหญ่อยู่คือกันครับ ขวัดเบิ่งแล้วครับ ขวัดเบิ่งแล้วหัวใหญ่อยู่ สาเหตุบ่ทันเอาออกอีกก็คือราคามันถูกโพดครับ คันราคาดีกว่านี้นี่สิเอาออกอยู่ สิเอาออกก็สิเอาบักพริกบักเขือมาปลูกไว้ถ้ากินนะครับ ราคาบาท 60 นึงไหมครับ ตอนเนี้ย ทางอื่นเป็นไงครับ ราคานะครับ บ้านผมนี่บาท 60 แล้วครับเดี๋ยวนี้ นี่ เอาครับ พื้นที่ว่างๆ นะครับ เอาปลูก ถ้าบ่ได้ปลูกหยังกะปลูกเสียบมันถิ่มไว้สิกะ คุ้มหญ้าได้ดีพร้อมนะครับ เห็นบ่ครับ หญ้าเกิดอยู่ แต่ว่าหญ้ามันก็บ่หนาบ่งามเลย แต่ว่าถ้าผมบ่ได้ปลูกแบบนี้นี่ หญ้าสิหนาตึบเลยนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนจังซี้นะ ปกติผมบ่ได้ปลูกแบบนี้ ปีที่แล้วนะครับ หญ้านี่หลายนะครับ ได้ตัดหญ้าอยู่เรื่อยนะครับ ปีนี้ก็เลยเอามันเสียบเลย พอดีมีพันธุ์เนาะครับ นั่นล่ะ ก็ได้ผลอยู่นะครับ ผลงามคักขนาดเลยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มารีวิวให้เบิ่งนะครับ ปลูกมันแซมป่า ปลูกมันแซมป่าไม้ ปลูกมันกับไม้ป่านะครับ ปลูกมันไว้กับไม้ป่านะครับ เอา ก็งามอยู่ครับผม ขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ